ถ้าเวลาคนเราตายไปสู่โลกภายหน้าเนี่ย พญายมราชจะถามว่า ใครเป็นใหญ่ในโลกสาม คือท่านทั้งหลายจำคำนี้ไว้ ตอบว่า พุทโธเสฏโฐติโลกัสมิง พระพุทธเจ้าประเสริฐสุดในโลกสาม ตอบอย่างนี้ก็ได้ หรือตอบเป็นบาลีว่า พุทโธเสฏโฐติโลกัสมิง พระคาถานี้ที่อาตมาได้ใช้มาอยู่ตลอดเนี่ย คุณไพศาลก็บอกว่านี่แหละ เป็นคาถาที่ปิดประตูจตุระอบาย หมายความว่า นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สี่ภูมินี้ คนที่ได้ท่องพระคาถานี้อยู่เป็นนิจ บ่ตกนรก จะบ่ไปสู่ที่อบาย นรกหนึ่ง เปรตหนึ่ง อสุรกายหนึ่ง สัตว์เดรัจฉานหนึ่ง จะปิดประตูจตุระอบาย